วัดร่องขุ่นที่เที่ยวเชียงรายสวรรค์แห่งศิลปะชมความสวยงามสุดตระการตา ครับสวัสดีครับวันนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดเชียงรายกันอยู่นะครับถ้าพูดถึงแลนด์มาร์คที่ต้องมาให้ได้เมื่อมาเที่ยวเชียงรายคงหนีไม่พ้นที่นี่ครับวัดร่องขุ่นซึ่งเป็นวัดสีขาวโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์ที่ได้สร้างขึ้นบริเวณบ้านร่องขุ่นซึ่งเป็นหมู่บ้านที่อาจารย์เกิดนั่นเองครับว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้คือสวรรค์ของจังหวัดเชียงรายเป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลกที่ต่างชาติรู้จักในนาม White Temple นั่นเองครับจะเป็นยังไงบ้างสวยงามแค่ไหนวันนี้แอดจะพามาชมกันครับ วัดร่องขุ่นตั้งอยู่ที่ตำบลป่าอ้อนดอนชัยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายครับ โดยสิ่งที่ทำให้วัดนี้โด่งดังอย่างมากก็คือการออกแบบและก่อสร้างโดยอาจารย์เฉลิมชัยโฆษิตพิพัฒน์จิตรกรชื่อดังของไทยเรานะครับ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2540 เพื่อเป็นพุทธศิลป์ของแผ่นดินถวายเป็นพุทธบูชานั่นเองครับ วัดแห่งนี้ตั้งอยู่ริมถนนสายหลักก่อนเข้าตัวเมืองเชียงรายประมาณ 13 กิโลเมตรครับ หากเพื่อนๆเดินทางมาจังหวัดเชียงรายจะมองเห็นวัดแห่งนี้อยู่ทางด้านซ้ายมือโดดเด่นสวยงามและสะดุดตาเป็นอย่างมากครับเมื่อเราเข้ามาด้านในบริเวณวัดจะพบว่าทางเข้าและตัววิหารเต็มไปด้วยศิลปะที่เต็มไปด้วยลวดลายที่บอกได้เลยว่าวิจิตรงดงามจริงๆเลยนะครับ ในส่วนของแรงบันดาลใจในการสร้างวัดแห่งนี้ก็มีอยู่ 3 ประการด้วยกันนั่นก็คือเพื่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ครับซึ่งอาจารย์บอกว่าตั้งความปรารถนาที่จะถวายชีวิตใช้ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของตนเองสร้างงานพุทธศิลป์เพื่อเป็นงานประจำรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองครับ ความงดงามของวัดร่องขุ่นแห่งนี้อยู่ที่โบสถ์นั่นเองนะครับ โดยอาจารย์เฉลิมชัยอยากจะเนรมิตวัดให้เหมือนกับเมืองสวรรค์เป็นวิมานบนดินที่มนุษย์สามารถสัมผัสได้โบสถ์จึงเปรียบเสมือนบ้านของพระพุทธเจ้าครับ ส่วนสีขาวนั้นแทนพระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้าสำหรับกระจกขาวหมายถึงพระปัญญาธิคุณของพระพุทธเจ้าที่เปล่งประกายไปทั่วโลกมนุษย์และจักรวาลครับ การเข้ามาชมโบสถ์คนไทยเข้าชมฟรีส่วนชาวต่างชาติเสียค่าเข้าชมเพียงท่านละ100 บาทครับ เมื่อเดินทางมายังโบสถ์จะมองเห็นทะเลสาบใสสะท้อนเงาอาคารฝูงปลาหลากสีแหวกว่ายไปมาตัดกับตัววัดสีขาวมองแล้วงดงามเป็นอย่างยิ่งครับ ทางเดินเข้าโบสถ์ยังเป็นสะพานทอดยาวซึ่งหมายถึงการเดินข้ามวัฏสงสารมุ่งสู่พุทธภูมิจะเต็มไปด้วยมือของสัตว์โลกที่ทนทุกข์ทรมานและยื่นมือมาขอส่วนบุญเป็นคติธรรมที่ดีครับ ก่อนขึ้นสะพานครึ่งวงกลมเล็กหมายถึงโลกมนุษย์ส่วนวงกลมใหญ่ที่มีเขี้ยวเป็นปากของพญามารหรือพระราหูหมายถึงกิเลสในใจแทนขุมนรกคือทุกข์นั่นเองครับผู้ใดจะเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าในพุทธภูมิต้องตั้งจิตปลดปล่อยกิเลสตัณหาของตนเองทิ้งลงไปในปากพญามารเพื่อเป็นการชำระจิตใจของเราให้ผ่องใสถึงจะเดินผ่านขึ้นไปได้ครับ ส่วนบนของหลังคาโบสถ์ได้นำหลักธรรมอันสำคัญยิ่งของการปฏิบัติทางจิต3ข้อคือศีลสมาธิปัญญานำไปสู่ความว่างหรือความหลุดพ้นนั่นเองครับ บริเวณภายในโบสถ์จะมีองค์พระประธานให้เรากราบไหว้นะครับและมีจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆแต่จะไม่อนุญาตให้บันทึกภาพครับ พอเดินออกมาด้านนอกก็มาสะดุดตากับอาคารสีทองที่เต็มไปด้วยลายไทยคืออาคารห้องน้ำของทางวัดครับดูอลังการงานสร้างจริงๆแอดจะพาไปชมด้านในของห้องน้ำกันนะครับว่าจะสวยงามแค่ไหนไปชมกันเลยครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับวัดร่องขุ่นแห่งนี้ถือเป็นสวรรค์แห่งเมืองเชียงรายเป็นสถานที่ลำดับต้นๆที่หลายคนนึกถึงเมื่อพูดถึงจังหวัดเชียงรายครับว่ากันว่าหากมาจังหวัดเชียงรายแล้วไม่ได้มาเยือนวัดร่องขุ่นเหมือนกับมาไม่ถึงจังหวัดเชียงรายเลยนะครับใครยังไม่เคยมาต้องลองมาสักครั้งแล้วจะพบความสวยงามที่หาชมไม่ได้ง่ายๆทั้งได้รูปสวยๆและได้ชมงานศิลปะที่มีหนึ่งเดียวในไทยมาแล้วรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ